รมคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติธรรม ให้แก่พระภิกษุสามเณรนักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป รวมทั้งการจัดกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ติดต่อขอบริจาคและรับใบอนุโมทนาบัตรได้ที่
ท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าอาวาสวัดปากน้ำ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ สาม ห้า สอง เก้า สุโข บุญยสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ขอเชิญท่านสาธุชน ร่วมสร้างบารมีเพิ่มพูนกุศล บุญราศี กราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อเงินเจ็ดร้อยปี พระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุกว่าพันพระองค์ ณ วัด Paknam Bungsrapang ตำบลกุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เปิดให้นมัสการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นทุกวัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าอาวาสวัดปากน้ำ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ สาม ห้า สอง เก้า ได้เห็นเป็นบุญตา ได้บูชาสักการะเป็นบุญใจ
ธรรมะสาระและบันเทิง เอฟเอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม เอฟเอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
ออกอากาศจากวัด Paknam Bungsrapang ตำบลกุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
ขอโอกาส ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟังธรรมะจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศจากวัด Paknam Bungsrapang ตำบลกุดลาด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี กับท่านที่กำลังติดตามรับชมจากทางช่อง YouTube และกา Facebook Fanpage นะซึ่งได้ทำการออกอากาศพร้อมกันดังสามช่องทาง เพื่อ อำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมสาธุชนผู้ใคร่ต่อการฟัง ศาสนธรรมคำสั่งสอน สำหรับมื้อนี้เป็น วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันแปดขึ้นแปดค่ำเดือนแปด เดือนแปดหลังนะปีฉลูมื้อนี้เป็นวันพระ วันพระ พระน้อยกันบ้านเฮาเอิ้นว่าพระน้อยเนาะ น้อยก็คือพระแปดค่ำนะ แต่ว่าคันพระน้อยอีกอย่างนึงก็คือวันโกนนะวันโกน อันนั้นเพิ่นก็เอิ้นว่าวันพระน้อยคือกัน อันนี้วันพระน้อยวันแปดค่ำนะวันอุโบสถนะมื้อเช้านี้ก็ญาติโยมหลายคู่หลายคน มีโอกาสนะมา อ่า ใส่บาตรนะมา ทำวัดสวดมนต์นะ สมาทานรักษาศีลแล้วก็ใส่บาตร หยาดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลซึ่ง อ่าเป็นกิจนะที่เฮาได้ รับการปลูกฝังมาจากตั้งแต่ครั้ง บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายพุ่นนะเพิ่นพาเฮาเฮ็ดเฮาทำพา เฮาได้ กระทำเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เฮ็ดไว้เป็นแบบเป็นอย่างให้กับลูกกับหลาน ให้ลูกหลานเขาได้ได้สืบนะได้สืบได้ อ่าห้อยตาว่าห้อยปู่นะให้เฮ็ด เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เป็นมงคล ถ้าหากเฮาบ่เฮ็ดบ่ทำบ่ สืบไว้ลูกหลานเฮาก็จัก ต่อไปเขาก็จะสิได้ที่พึ่งทางจิตทางใจหม้องใดเนาะ การ อ่างานบุญงานกุศลนี่ก็ถือว่าได้เป็นที่พึ่งทางจิตทางใจของชุมชนแต่ละหม้องแต่ละบ่อนนะ ก็หลายหม้องหลายบ่อนนะยาม อ่าค่ำยามแลงก็ได้ไปทำวัดแต่ว่าก็ หลายหม้องหลายบ่อนก็ติดขัดในเรื่องโควิดเนาะ อ่าก็ ถือว่าเป็น ที่น่าเห็นใจนะ เป็นน่าเห็นใจเพราะว่าหลายคู่หลายคนก็ อ่า บ่สามารถจะ ขาดนะ บ่สามารถจะ เว้นกิจวัตรตัวนี้ได้เด้ เพราะว่าเพราะหยังบ่มันเคยความเคยชินเนาะ เคยไปวัดเคยไปใส่บาตรเคยไปทำวัดสวดมนต์นี่มันก็อยากไป แต่ว่า บางหม่องบางบ่อนหลายหม่องหลายบ่อนหลายที่ ก็ อ่า กำลัง ระบาดอย่าง มื้อนี้ก็เบิ่งตามข่าวก็ ของอุบลก็ เพิ่มจำนวนร้อยกว่าแล้วนะ เฉพาะมื้อนี้เนี่ยที่ ที่ค้นพบที่ที่อ่า ตรวจพ้อเนี่ย แล้วก็ตายนะก็มีตายนำเนาะ เพราะฉะนั้นก็ จักมันสิ อ่าจบจั่งใดจักสิ อ่าสกัดจั่งใดนะจักสิ ยั้งจั่งใดเพราะว่า มันเป็นไปทั่วนะเป็นไปทั่ว ทั่วประเทศบ่แม่นว่าหม้องใดหม้องหนึ่ง ญ้อนว่า อ่า รัฐบาลให้คนกลับบ้านนี่แหละนะ ถึงแม้ว่าบ่บ่บอกว่าบ่ให้กลับเนาะ แต่ว่าไปปิดนะไปปิดแคมป์คนงานไปปิดไซต์งานนะคนบ่มีเวียกมีงานบ่มี อ่า อ่าเงินซื้อข้าวซื้อน้ำเขาก็กลับมาบ้านมา อ่ากลับ มาต่างจังหวัดกลับมาหาพ่อหาแม่หาญาติหาพี่น้อง ก็เลย บ่ฮู้ว่าเจ้าของเอาโรคมานำนะก็มาติดผู้อยู่ อ่าทางพี่นะ ก็มีนะ หลายคนก็ติดมาจากทางพุ่นนะ ก็ ถือว่า นะเป็น เรื่องที่ อ่าน่าเป็นห่วงอยู่ในเรื่องของโรคเนาะ หลายคู่หลายคนก็ว่าฉีดยาแล้วนะฉีดอ่า สองเข็มแล้วเพิ่นว่า สองสองเข็มแล้วก็อย่าสิไว้วางใจนะอย่าสิไว้วางใจก็ ยังต้องใส่หน้ากากนะ ยังต้องใส่หน้ากาก หน้ากากก็ต้องให้ได้หน้ากากได้มาตรฐานเด้ อ่าหน้ากากนั่นก็ต้อง ใส่ แล้วทิ่มเลยนะใส่แล้ว ใส่เทื่อหนึ่งนะใส่เทื่อหนึ่งก็ทิ่มเลยบ่แม่นว่าใส่อยู่หั่นสิบมื้อก็บ่ทิ่มนะ อ่าเพราะว่าการเราใส่แล้วนะ คันมันอ่าเชื้อโรคมันติดอยู่ในหน้ากากเราไปถอดไว้มื้ออื่นไปจับมามันก็ติดนำไม้นำมือเราคือเก่านั่นนะ เพราะว่าจั่งก็ต้องต้องทิ่มนะใส่แล้วทิ่ม แต่ว่าก็เป็นปัญหาอีกบัดนี้ เมื่อใส่แล้วทิ่มสิหาเงินไสไปซื้อเนาะนะ ไปหาเงินไสไปซื้อหน้ากากมาใส่ทุกมื้อทุกมื้อนะ ก็ก็ยากลำบากอีกนะยากลำบากก็ จักสิว่าจั่งใดล่ะนะ เพราะว่า เราบ่มีรัฐสวัสดิการนะคำว่าบ่มีรัฐสวัสดิการก็คือหมายความว่ารัฐ อ่าก็บ่ได้ อนุเคราะห์สงเคราะห์เกื้อกูลมาในส่วนนี้คือบาง ประเทศเขาเจ้านะ บางประเทศเขาเจ้านี่อ่าเขาเอิ้นว่ารัฐสวัสดิการ อ่าสวัสดิการต่างๆนี่รัฐต้องจัดให้นะ ต้องจัดให้หลายสิ่งหลายอย่าง เพราะหยังเพราะว่ารัฐ ที่จัดได้ก็ญ้อนว่าเก็บภาษีนะจากพวกพวกเรานี่แหละไปนะ พวกเราเสียภาษีไปแต่แล้วก็ รัฐก็ อ่า เอาภาษีนั่นแหละไปจัดสรรนะเป็นอันนั้นอันนี้คืนมานะคืนมาให้พวกเรา อันนั้นคือบ้านเมืองที่เขาเจ้าเจริญแล้วนะ แต่ว่าบ้านเราก็ยังยังจักยามใดล่ะจั่งสิเจริญนะเห็นเราจะเห็นจั่งซี้ก็ ว่าเจริญอยู่ดอกนะแต่ว่ามันก็ บางสิ่งบางอย่างมันก็ยังบ่ได้นะยังบ่ได้ยังบ่ทันอ่าบ่ อ่า บ่เท่าที่ควรเนาะนะ อันนี้คือในส่วนของโควิดที่มันกำลังเป็นไป ก็เห็นมื้อนี้ อ่ามื้อนี้นะ เห็นเขาส่งอ่าโยมส่งคลิปนะส่งคลิปมาให้เบิ่งทาง ทาง ไลน์ นะทาง ไลน์ อ่า คลิปนั้น อ่าทหารทหารเกณฑ์นะ ทหารเกณฑ์กินอ่ากระชาย กระชายกระชายปั่นกระชายบดเนาะ อ่า เป็นต้มแล้วก็กินนะเข้าแถวกันเรียงแถวกันกินกระชาย ก็แสดงว่า อ่าถึงแม้ว่าบ่มี บ่มียาสมัยใหม่ก็ยาปัจจุบันเฮานี่ในบ้านในเรือนเฮามีก็เตรียมไว้ อ่า สงสัยว่าเป็นหรือว่าบ่บ่สงสัยก็แล้วแต่กันว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแก้ไว้ก่อนนะกินไว้ก่อน อ่ากินกระชายซุมนี่มันเป็นสมุนไพร ในครัวเรือนนะ อ่าเป็นสมุนไพรในครัวเรือนเฮาเอามา อิหยังล่ะกระชายนี่เห็นเรา เฮ็ดน้ำน้ำข้าวปุ้นเนาะอ่าจักแม่นบ่แม่นเห็น ว่าแม่นอ่ามีปรากฏอยู่ในน้ำข้าวปุ้นน้ำขนมจีนนี่ น้ำข้าวปุ้นก็มีเพราะฉะนั้นก็ มันก็บ่ได้เสียหายเพราะว่าเฮาก็กินอยู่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 แล้วนะถ้ามีก็ เอามากินมา ไอ้ ป้องกันไว้นะป้องกันไว้นะ ถึงแม้ว่ามันอั่นเฮาบ่เป็นก็มันก็บ่ได้เสียหายเพราะว่ามันเป็นเป็นสมุนไพร อ่า อ่ากระชาย อ่าแล้วก็ ฟ้าทะลายโจรเนาะ ฟ้าทะลายโจรก็ กินไว้สำรองไว้นะ เพราะว่าเฮาบ่บ่มีโรคนะคืออย่างเมื่อวานเนี่ยอาตมาได้กล่าวในเรื่องของหมอหมอยาสมุนไพรนั่นแหละ อ่า ก็ผู้ใดที่เคยเป็นหมอยงหมอยาเคย รักษาโรค ต่างๆโรคฝีดงฝีดาษโรคกันนั้นนี่ก็ลองไปค้นเบิ่งว่าหามันมีโรคระบาดโรค ที่มันเกิดขึ้นนะ เพราะว่าเชื้อซุมนี้มันก็ อ่า มาจาก อ่า